วัสดีครับ วันนี้พาคุณแม่มาออกกำลังกายนะครับ มาพ่อแม่ไป
อืม เด้อให้ลูกเบิ่งเต่าให้เด้อให้ลูกให้เต่ามาเพิ่นอาศัยอยู่นำเด้ออยากที่เจ้าทาง
ครับมา
เย็นดีแบบสีห้าง
เดี๋ยวแป๊บนึง
ออกมากล่าวใหม่
อืม
แข่งอีกให้ลูกมา
มาลงข้างล่างเลยเหรอ
นี่ซะก่อน
อ่าแม่นั่งเบิ่งวิว
อืม โอ้ย
อืม
คักหลาย
นี่ของเฮาตั้งแต่นี่ละแม่ แม่นเบิดวิวนี่ละแม่อ่า
อืม อืม
ครับอ่า
น้ำไหลสาดเลย
นั่งดีๆแม่นั่งดีๆครับน้องว่าผานดูแลคุณย่าด้วยลูก สวัสดีครับ
อืม
สวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบอินดี้ทั่วประเทศไทยที่เคารพรักครับ
ค่ะ
วันนี้
แม่น้ำไหลเสาะ
ผมไปรับคุณแม่มาจากบ้านนะครับ พาคุณแม่มาออกกำลังกายกายภาพบำบัดนะครับ
สงอาศัยเด้อเจ้าที่เจ้าทาง
พาคุณแม่มานั่งบนแผ่นดินของลูกชายอีกผืนหนึ่งนะครับ
ลูกมามื้อหน้าพุ่นล่ะจั่งสิลูกพามาใหม่
ที่ผมซื้อ
ดีมีแรงเพิ่นละก่อนขาแข้งยังปวดอยู่
นะครับ ริมน้ำริม อ่าริมแม่น้ำริมโดมครับนะฮะที่อำเภอสิรินธรนะครับ
อืม
จังหวัดอุบลราชธานีดูชมวิวนะครับ
อืมมาค่ะ
บรรยากาศตอนนี้คือน้ำน้ำลดนะครับ น้ำลดนะครับ น้ำลดนะฮะ ไปลงมาดูน้องปลาขวัญลูกมาดู มาดูมาดูวิว
โอ้ย
งามบ่แม่มักน้ำบ่
งามเลยโอ้ย
นะครับ
งามเพิ่นล่ะ
นี่คุณแม่ของผมครับ
อืมค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่ ครับ อ่าผู้ให้กำเนิดจอห์นนี่มือปราบนะครับ
มาเบิ่งที่ใหม่
มาคำมาคูนให้ลูกนะ
มาเบิ่งให้ลูกค้ำคูณให้เพิ่น
อ่า
แล้วเที่ยวหน้าสิมาใหม่
นะครับ
สิเอาดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้อยู่ดอกมาสมอาศัยขออยู่เป็นลูกเป็นเต้าอยู่นี่ล่ะให้เบิ่งให้แยง
อ่านะครับ ครับ ครับ
อืม
มักน้ำบ่แม่ แปลงนี้
มากมากงามงามน้ำไหลเสาะอยู่พุ่น
บ่ผมว่าสิเฮ็ดหม่องกางเต็นท์
อืมอืม
ให้พวก เอฟ ซี ขี่เราสายจวดผมมานอน
นั่นแหละนั่นแหละพอดีเลยน่ะนี่
<laughs> แม่บอกอ่าน้องๆผมไอ้อ้ายพี่น้องผมสายจวดเนี่ยมายามเด้อคันไอ้จอนี่เฮ็ดว่าซั่น
อืมเฮ้ยมาคักหั้นแหละมันหลาย
แม่ แม่เฮ็ดแม่มาเบิ่งแล้วว่ามันงามว่าซั่น
งามงามมาโลดมากางเต็นท์ปีใหม่นี่เข้าดาวนี่
ครับ ครับนะครับ
โอ้ยน้ำไหลเสาะเลยเพิ่น
อ่ะไป เอาไปกล้อง
นี่มันงามงามเลย
น้องมาขวัญระวังลูกอ่าลงมาดูวิว
ได้แล้วก็มาหาเห็นเนาะ
ลูกปวดฉี่อะ
อ่าก็กินน้ำเยอะ อืม
กินน้ำแล้วก็ปวดฉี่ได้ เราลองไปดูหินเราลองไปเหยียบหินได้นะ
นี่คือบรรยากาศอีกที่ดินอีกหนึ่งผืนนะครับ ตรงนี้อยู่ที่บ้านห้วยไฮตำบลคำเขื่อนแก้ว อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี ห่างจากช่องเม็กเพียง สิบห้า กิโลเมตร ห่างจากวัดภูพร้าวเพียง ห้า กิโลเมตรนะครับ ห่างจากทุ่งนาจอนี่มือปราบเพียง สามสิบ กิโลเมตร ห่างจากตัวโขงเจียมเพียง สิบเจ็ด กิโลเมตร อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ผมกำลังจะสร้างขึ้น ไว้ให้ เอฟ ซี สายจวดผมมานอนกลางเต็นท์นะครับ บรรยากาศวิวน้ำ
ชวด
จวดจวดนะฮะ ตอนนี้คือเป็นบรรยากาศที่เขาปิดเขื่อน เอ่อโอ้ตอนนี้เป็นบรรยากาศที่เขาเปิดเขื่อนจะสี่เดือน นะครับบรรยากาศน้ำจะไหลแบบนี้นะครับอีกแปดเดือนน้ำเต็มตลิ่งสวยงามนะครับ อ่านะฮะบรรยากาศแนวนี้ก็คนบางท่านอาจจะชอบบรรยากาศไปนั่งแช่ แช่น้ำนะครับ อ่า นั่งแช่น้ำ
แม่อยากลงไปด้วยนะ ไม่จะลง
ระวังด้วยนะลูกพาขวัญ อ่าค่อยๆลงมา
ไปไปอ้วมลูกไปก่อน
อ่าเดี๋ยวพ่อไปอุ้มมาจะถ่ายรูปไว้ดูหน่อย นะครับตอนนี้คือเป็นบรรยากาศของช่วงน้ำที่เขื่อนปากมูลที่เขาปล่อยน้ำนะครับ เขาดันระดับน้ำปล่อยน้ำก็ทำให้ ห้วยลำโดมน้ำจะลดลงตรงนี้คือจุดล่องแพของจังหวัดอุบลราชธานีที่มีชื่อเสียงนะครับที่เวลามาล่องแพกันที่เขาบอกว่ามาล่องแพลำโดมก็คือตรงนี้แหละฮะ อ่าลำโดมกับลำห้วยนะฮะ ทะลุไปก็จะไปชนกันนะครับ กับอีกหนึ่งบรรยากาศบางท่านก็อาจจะชอบในบรรยากาศลำธารน้ำไหลเบาๆแบบนี้ นะครับบางท่านก็อาจจะชอบในบรรยากาศเวลามีน้ำเต็มตลิ่งนะฮะแต่ผมสำหรับผมผมชอบบรรยากาศนี้ครับเอาเปสนามมาตั้ง เอาเปสนามมาตั้งมานอนแช่น้ำเย็นๆนะครับ อ่ามานอนแช่น้ำเย็นๆนะครับ ก็อีกหนึ่งที่วันนี้ถือโอกาสพาคุณพ่อคุณแม่มาเหยียบแผ่นดินให้ ด้วยความกตัญญูรู้คุณนะครับ พรใดก็ไม่เท่ากับพรของพ่อของแม่ มงคลใดสิ่งประเสริฐใดก็ไม่เท่ากับคนที่ให้กำเนิด วันนี้ผมพาคุณแม่มาเดินออกกำลังกาย มากายภาพบำบัดเลยถือโอกาสพาท่านมาสูดอากาศ มาดูที่ดินของลูกชายที่ซื้อใหม่ นะครับสวยไหมลูกพาขวัญ
สวยมากเลยค่ะ
พ่อจะนั่งอยู่แบบนี้นะพ่อจะนั่งอยู่กับอาสาธิตแบบนี้แหละลูก แล้วก็จะมีแนวที่เป็น เครื่องดื่มคุณภาพประเภทน้ำเต้าหู้นะฮะ
น้ำเต้าหู้ค่ะ
เชื่อไหมกินกินน้ำเต้าหู้กับอาสาธิตกินน้ำเก๊กฮวยกับอาสาธิต นะครับนั่งบรรยากาศนะฮะ
โอ้ ย
วิวสวยนะครับเจ้าลองมายืนถ่ายทางนี้นะวิวงามบ่ นะฮะ
โคตรปวดฉี่เลย
แล้วก็ปวดฉี่
พอค่ะ
พาขวัญระวังลูก วิววิวให้เห็นน้ำลำธาร นี่ครับก็อีกหนึ่ง หน้าด้านหน้าติดถนนนะครับด้านหลังติดท่าแม่น้ำนะครับ อยู่ไม่ไกลจากสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับไปลูก ไปพาขึ้นไปมาเดินไปคุยกับคุณย่าต่อ
ไม่ยังกลัวพระเจ้าเหรอ
ใช่หญ้าแผลหายลองเดินต่อ หญ้าแผลหายให้เดินมาดู ครับ
เพราะว่ามันสูงมากมี
เดินมา
เอาไปใส่ใส่อีนี่น้ำโอ้ยแล้วก็ตาย
สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่บ้านมีคุณแม่คุณแม่ผมครับ
มือสองมือรถจะเข้าครับ
ให้ผมถามเนี่ยผู้ใดมาเห็นอย่าง
ตัวนี้เขาเขาตัดใหม่อันอันขามั่งนี่เขาจะเอาออกนะ
อันนี้ก่อนนะ
เขาเขาตัดใหม่มาแต่แต่นี่เขาจะเอาออกไปขาย
อ๋อ
เอาไปเที่ยวนี่
นึกว่ามันตัด
บ่บ่
อ๋อนี่อันนี้มั่นของเขาจะเอาไปเลยเนาะ
ครับครับผมสั่งเขาจะเอาออกแล้ว
โอ้เยี่ยมมากคุณยาย
ต้นต้นนี้เขาเจออีกมือสองมือเขาจะขึ้นรถนี่แหละ
อ๋อ
เดี๋ยวว่าเขาจะเอารถใหญ่ไปส่งนะ
แล้วไอ้ดิน
เขาก็เอารถไถหลากขึ้นมา
ดินน่าจะได้มือไหน
นี่นี่อีกมือสองมือเดี๋ยวผมโทรหา
บ่อ่าโทรหา
เพราะว่า
นี่ครับผู้ใหญ่บ้านนะครับ สวัสดีท่านผู้ใหญ่นะครับท่านผู้ใหญ่ที่น่ารักนะครับ ที่ผมก็มาเป็นลูกบ้านท่านนะครับอ๋อดินอีกสองหมื่นเนาะครับ
ครับสอบประมาณสองหมื่นเดี๋ยวผมโทรหา
อ๋อโอเคโอเค ครับผมนี่นะครับก็คือบริเวณนะครับกล้องนะครับ อ่ากล้องมานี่ก่อน นะครับ
พาขวานลูก เดี๋ยวกระจกพังลูก ไปขอห้องน้ำหน่อยไป
พอดีมันเอารถไถไถถามนะพอดีหมด
อ๋อ เอาอีกใกล้ๆสามหมื่นบ่
เดี๋ยวผมมาเอาไว้ เดี๋ยวเอาไว้ ไปกันน่าจะได้วนกันนะครับพอดีเดี๋ยวผมคิดบอก นี่ครับ
นะฮะ วันนี้ก็มีคุณทั้งคุณพ่อคุณแม่แวะมานะครับ ก็นี่แหละฮะบรรยากาศที่ดิน ประมาณ สองไร่กว่าเกือบสามไร่นะครับ ด้านหน้าติดถนน ด้านหลังติด หน้าติดทางหลังติดทาครับ ภาษาฮวงจุยนะครับเนาะ ครับวันนี้คุณแม่ก็นั่งชมวิวอยู่ความน่ารักของคุณแม่นะฮะ อ่านะฮะ แม่ผม ให้กำลังใจท่านให้ให้ท่านได้มีความสุขเผื่อมันจะได้ทำให้แผลของท่านหายเร็ว ได้เห็นความสุขของลูก ได้เห็นความ สำเร็จของลูก ท่านเผื่อบางครั้งท่านจะได้ อาการบาดเจ็บของท่านจะได้หายเร็วขึ้นนะครับอ่า นะครับมา เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกับคุณแม่กัน เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ใหญ่เดี๋ยวคุยกับผม
ครับผมครับผม
ส่วนคุณพ่อก็ยืนอยู่นู่นนะครับแพนหาคุณพ่อหน่อยไม่เห็นคุณพ่อนะ หาถามว่านี่ ยากกว่า
โอ้ยจะน้อยน้ำพวกน้ำต้องน้ำก็ได้เฮ็ดหมดเลย
อ่า แบบรวมมาถึงตรงนี้
อืมแบบตัว
วิวมันมีงามอยู่นี่
น้ำหลายแบบอันนี้
อืม
มองเรื่องทีแล้วของไผ่
เนี่ย ของเฮาดิ
เขาจะชมอยู่บ่
เป็นผมของเฮาจากรักนี่ฮอดรักคุณ
อืม
อันนี้เขาของเขา
อืมตัวนี้ของเขาเจ้าอะ
มองที่เขาสื่อต่อที่ อ่า
ตัวนี้สิซื้ออีกอัน
ครับ ก็สุดท้ายนี้ครับก็ฝากไปถึงน้องๆหลายๆคนนะครับสิ่งหนึ่งที่น้องพึงควรจะมีนะครับวัยรุ่นเยาวชนหลายๆคน นะครับก็คือความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่ หาก สร้างประโยชน์ให้พ่อแม่ไม่ได้น้องๆก็อย่าไปสร้างปัญหาให้พ่อแม่นะครับ คิดเสียว่า จะทำอะไรก็ตามให้นึกถึงหน้าพระคุณท่านไว้ วันหนึ่งน้องอาจจะจะประสบความสำเร็จมากกว่าพี่จอนนี่ก็ได้ วันหนึ่งน้องอาจจะมีความสุขมากกว่าพี่ก็ได้พี่ก็อาจจะเป็นแค่แรงบันดาลใจเล็กๆน้อยๆให้กับน้องๆที่ติดตามพี่ นะครับวันนี้พี่พาคุณแม่พี่มาเดินออกกำลังกายกายภาพบำบัด หลังจาก คุณแม่เพิ่ง พักผ่อนรักษานะครับ วันนี้ก็มานั่งอยู่ที่ริม ที่ดินพื้นใหม่ริมห้วยที่อำเภอสิรินธร สุดท้ายนี้แม่อวยพรให้ลูกๆหลานๆมีความสุขนะ
อ่าขอให้ลูกเต้ามีความสุขเด้อลูกเด้อเฮ็ดหยังก็ให้สำเร็จสำเร็จ
มามาใกล้ๆกล้อง
ทุกสิ่งอย่างก็คือ อันใดก็ว่าเท่าความดีที่เฮ็ดกับพ่อกับแม่ เท่านั้นล่ะที่จะคุ้มครองเฮาสิได้ร่ำได้รวยได้ดีไปตลอด จั่งใดก็ขอฝากทุกคนเด้อเบิ่งพี่จอนนี่ให้แม่นำจ้า
ครับครับผมขอเป็นกำลังใจทุกท่านครับท่านใดที่รับชมคลิปนี้ขอเจริญรุ่งเรืองอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปครับจากใจจอห์นนี่มือปราบครับสวัสดีครับ